สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง กันเองกัญญาจำไทยส่องนะครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง อันนี้คือ ไข่น้ำครับ ไข่น้ำ ไข่น้ำ ใส่น้ำ ใส่เต้าหู้พร้อม ฝีมือ สุดที่รัก สุดที่เลิฟ ตามไปด้วยผัดผักบุ้ง หน้าตาน่ากินขนาดเลย ยอด ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหอมจัสมิน โอ้โห ลืมเป่า ฮ้อนอีหลี แม่ซื้ออะไรมาเนี่ย แม่ซื้อน้ำพริกมาเหรอ อาเซียมากินเหรอ กินอะไรอิ่มไปเมื่อกี้ ฮะ กินอะไรอิ่มไปเมื่อกี้เนี่ย มานี่ผัดบุ้ง อร่อยอร่อยเนี่ย ไข่น้ำด้วย พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้ ฮะ พรุ่งนี้วันอะไร
ฮะ
พรุ่งนี้วันอะไร
วันจันทร์
มันสำคัญจัง
แต่พรุ่งนี้หยุด
นั่นแหละ ทำไมถึงหยุด
ไม่รู้
มันเป็นวันสำคัญอะไร
ไม่รู้
ลองไปอ่าน
วันแม่เหรอ
ลองไปอ่านหนังสือพิมพ์ดูดิ ได้หนังสือพิมพ์
ฮะ เขารู้มั้ง เขารู้ละมั้ง เด็กเขาก็น่าจะรู้ ใครจะไม่รู้แล้ว รู้อยู่แล้วแหละ
วันอะไรนะ
วันเฉลิม วันเฉลิม
พระชนมพรรษาอะไร
วันพรรษา
เออ พระราชินีใช่ไหม วันพระราชินีใช่ไหม
ยัง
กินเถอะ ร้อนผัดผักบุ้ง ไฟแดง
พรุ่งนี้จะหยุดนะ
บอกเด็กก็หยุดเลยนะ รู้อยู่แล้ววันหยุด แต่ตอนแรกยังไม่มีสัญญาณเลย โอ้โห วันนี้น่าจะมีแววอาจจะมีเพื่อนได้
มาแหละ ตกแรงนอนนะท่าน
ไปยังพี่น้อยต้องเก็บไปหรอก 90 ล้าน
มาหรอ
ไม่ใช่ยาวมันต้องเป็นหนังสือนะ อะไร
มันต้องมีศูนย์อะไรแต่
ขอจำไม่ได้นะ รอตังค์พรุ่งนี้จะแค่เรียนด้วยแล้วด้วย โอเคไหม
เนี่ยมันไม่มีแล้วก็เอามาทิ้งดิ
เอามาดิมันเหลืออยู่มั้งเอามานี่มันเหลืออยู่
ไหนแม่เอามากินดิ
มาหนูกินกับข้าวต้มอยู่ไม่มีเหรอหมดแล้วหมด
ไม่มีแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ทิ้งอ่ะ
เอาแช่ไว้ทำไม
ฝีมือเมียสุดที่รักสุดที่เลิฟ มามันก็ไม่กิน วันๆก็ไม่กินข้าวเนี่ย
ไปมั้ง
กินไปแล้ว
กินอะไรกับอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมันไม่ใช่ข้าวไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ป๊อบกินไปสองชามป๊อบยังไม่อิ่มเลย
ยังคนละคน
ใช่คนละคน
เออ
ต้อง
คนละคน
ไปกินที่มินบุรีแก ไม่เห็นไม่อิ่มเลยอ่ะก็จะบ่นก็ไม่ได้แล้ว
หยุดถูกวันวันนี้ฝนตกแรงแน่เลย
อะไร
เอาไปเถอะแล้วไม่ว่าจะไว้ผัดเอาพริกเลย แล้วผัดซื้อใหม่ไปเถอะ
อะไร
รู้ยาย
เดี๋ยวไปเลยของแกเลยเต็มเต็มกระจุกเนี่ยจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ไม่รู้อะไรของใครมั่ง
ทิ้งเลย
แม่ชาใครอ่ะ
ซื้อมาก็ลืม หลายวันแล้ว ตั้งแต่เมื่อวาน
ทิ้งอะไรไม่ได้
อ่า <laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
จะไปทิ้งกันได้ไงไหน
อะไรวัน
ที่มั้ง
ไอ้ที่เป็นกล่องๆอ่ะทิ้งแต่เอาแตงโมไปกินข้าวหน่อยของเดียเอาของแกมาก่อนเลย
นี่อะไรนี่อันนี้อะไร
เดีย ขอแตงโมให้เป็นกล่องก่อน
อันนี้อะไร
อันนั้นไม่รู้ขอแตงโม
แม่น้ำพริกป่ะมาชิมหน่อยดิ
เดี๋ยวทิ้งหมด
แม่
แม่อะไรมาดูแม่มานี่น้ำพริกไหนดาก็บอกว่าทิ้งแม่มาดูน้ำพริกอะไร
แม่
กินได้มานี่ เอามาดู ไอ้ดาก็บอกว่าเก็บทิ้งอีกอะไรวะเนี่ย
เก็บทิ้งหมด
เดี๋ยวนี่อะไร
ไม่ทิ้งนะ
น้ำพริกอะไรปลาหวาน น้ำพริกปลาทูโอ้ยพริกกะปินั่นแหละ
นะเดี๋ยว
อันนี้น้ำพริกเผาแม่ไม่เสียนี่เอาไว้ผัดอันนี้ได้ผัดปูได้ เอาแตงโมมากินข้าวแต่นั้นมีอยู่
เหรอ เฮ้ย
กินอันนี้ นั่นน้ำพริกปลาทู ดาชอบซื้อของแบบนั้นแหละ แล้วไม่เคยกินหมดหรอกมันอ่ะ พริกปลาแห้งเหรอ
อ๋อ
กลับมาห่อที่แม่
เออมันก็
ซื้อสีทองมานะมันยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เสีย
วายแล้วหมดแล้วดูไปเลย
น้ำหุงข้าว ข้าวกรุบเลย
พอได้
โอ้ฉันหากินนะเดี๋ยว
นะเหลืออยู่นู่นสองอันนู่นเดี๋ยวไปตู้รถมีสองอันข้างๆเดี๋ยวอยู่ข้างๆไอ้ตู้นู้นก็เยอะเดียวเก็บให้หน่อย เก็บไม่ถูกไปทิ้ง
แซ่บ
เป็นกระปุกเต็มในตู้นั้นอะไรมั่ง
ของใครล่ะไม่ใช่
ไม่รู้
อ๋อ
ของนุ่นใส่ถุงทอง
ข้าวติดคอเลย
ไม่เก็บไม่ใช้ตู้เย็นแม่ก็ทิ้งไม่ได้ก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ กระปุกกระแป๋งอ่ะ แล้วข้างในใช้ได้อยู่ที่เป็นถุงอะไรอ่ะ
ซื้อมานิดๆหน่อยๆ
ของนุ่นมีแต่เครื่องปรุง
ก็เป็นถุงเป็นเนยเหรอข้างล่างมันคืออะไร
ของนุ่นไม่มีแล้ว
แล้วถุงของใครอ่ะ
ในถุงน้ำตาลไอซิ่งมั้ง
เออเห็นมีสองสามถุงอะนะ
แช่ไว้กันนะ
อันไหนไม่เอาทิ้งเลย
จุก
อร่อยอร่อย
ของแม่เขาเรื่องเขา ของเขาเขาปล่อยเขาเรื่องเขากินของเขา อันนี้อยู่ในถุงตู้เย็นนี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ผมไม่มีแล้วในของดาเปล่า
ในปลาร้านี่ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
กินแล้วก็นอน
ถ้ามีก็ไม่เหลือแล้ว
ดีครับ
มีก็ไม่เหลือ
ไม่เอาอย่างนี้น้ำปลาด้วยเหรอหมักหมูอ่ะ
ไม่ไป
ถ้าไปอ่ะ
ขี้เกียจ
ต้องไปสแกนหน้าเรื่องของเรื่อง
โอ้ยใครไปแฮมได้เราไปเองแล้ว
ใช่ไหม
ไม่มีใครไปเอาแทนได้
ทำอะไรให้ด้วยไม่ได้แล้วตอนนี้ ไปด้วยตัวเอง ยกเลิกก็วุ่นวายต้องมานั่งเซ็นนั่งอะไรหลายใบวิ่งกันวุ่นวายวุ่นวายแน่
ก็ไม่ต้องเอาจบอะ
ค่ะมันต้องเซ็น
ขี้เกียจ
เอาแล้วมันไม่สะสมปะล่ะ
มันมีอ่ะ ถ้าไม่เอาก็อยู่อย่างนั้นแหละ
เหรอ
ก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละ
ตลอดชีวิตเลยเหรออยู่งั้นอะ
หลายตายไปข้าง ตามแหละที่จบ
ตายก็ไปเอา10,000แล้วกันบัตรไปได้ บัตร30 บาทนะ เอากสชเลยได้เลย
ก็หมายถึงว่าช่วยทำศพกรณีอย่างนั้น
ตอนนี้
ได้อยู่แล้วไง บัตร30นะ
เบี้ยคนแจกคือถึง3,000ยังแม่ หืม
เดือนนี้จะได้สักพัน
เอาอะไรมา3,000
เอา
พันแต่ประยุทธ์กดยังไงก็ยังได้800อยู่นั่นน่ะ
เหรอ
3,000ตอนแหลเอาอะไรมา
เอาว่า3,000แล้วได้เลยไม่ใช่เหรอ
มีทาง
ถ้าได้เป็นนายกอ่ะ
จะโดนเด้งวันไหนไม่รู้หรอก
แตงไทยตู้นั้นยังมีนะ2-3 ลูก แตงไทย
ไม่แตง
ลูกเล็กหรอก คือเราก็อยากกินง่ายๆผัดบุ้งไฟแดงสมัยเด็กก็กินแต่ผัดผักบุ้ง โตมากับผักบุ้ง
เขายิ่งถามฉันว่ากินอะไรจะ
ขออนุญาตจบคลิปเหมือนกันนะครับ
กินผักน้ำ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
แล้วก่อนไม่มีตังค์ซื้ออะไรกินหรอก มันหาเก็บผักบุ้งผัดอย่างนั้นแหละผัดเช้าผัดเย็นเช้าผัดฟักเย็นผัดผัก
ถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
สามเวลามีแต่ผักบุ้ง
สองอย่างนี้เท่าไหร่รู้อ่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ50
60นะเนี่ย
น้ำพริก60 บาทจำเองเถอะ
บอกให้
แน่นอนมาก อะไรก็แพง ยกเว้นค่าแรง กับหมูปิ้งแม่ยาย5 บาท
5 บาทแล้วมันดีไหมล่ะ
สวัสดีครับ
5 บาทแล้วมันดีไหมล่ะ